สวัสดีครับ234บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วจ้าค่าจัดส่ง50 3ต้น2ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมบอนด่างบอนป้ายงามๆมาจ้ามาจ้าพี่ต้นนี้จ้าด้านหน้านี้ดารานพรัตน์ใบใหม่เปิดมา สุดจัดคือมาป้ายลึกเทแล้ว ดารานพรัตน์จ้ามีกระถาง6นิ้วด้วยกระถาง6นิ้วกระถาง6จ้ะนี่6นิ้วล้นล้นจะมี6นิ้วล้นล้น6นิ้วล้น450จ้ะดารานพรัตน์ต้นที่1ครับผมต้นที่1 6นิ้วไปดูเนี่ยฮะ6นิ้ว ฟูฟูล้นจัดลง10ได้สบายใบใหม่ ใบนี้จ้ะป้ายสวยป้ายลึกดาราไม้แรอมตะครับพี่เพราะว่าไปสนามไหนนี่ก็ติดรางวัลนะไม่1 2 3ก็ชมเชยครับพี่มีตลอดอยู่แล้วนะครับดารานพรัตน์เนาะเป็นไม้ ก้านแข็งใบแข็งฟอร์มสวยแล้วกันคือแบบเขาไม่ต้องค้ำใบเลยเขาเข้าประกวดนี่คือ สวยอะพี่เป็นไม้ฟอร์มสวยเลยดารานพรัตน์ต้นที่1นะครับพี่450เนาะกระถาง6นิ้วแล้วก็นะดารานพรัตน์ต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้ต้นที่2ครับพี่ใบใหม่ก็เปิดมาสวยจ้ะดารานพรัตน์ต้นที่2ต้นที่2 450จ้ะกระถาง6นิ้วนี่ดารา6นิ้วจ้ะต้นที่2ต้นที่2ถัดมาด้านนี้เป็นไม้ใหม่กันบ้างครับพี่ชื่อว่ามณีเมืองนนท์เนาะมณีเมืองนนท์ครับพี่อันนี้ด่างออกแบบว่า เหลือง เหลืองหรือออกเขียวพี่เขียวเนาะออกเขียวเลมอนเนาะใบนี้ออกเขียวเลมอนออกเขียวเลมอนนี่ใบนี้ด่างออกขาวชมพูนะพี่กระดูกม่วงสวยๆครับพี่ใบจะทรงออกใบกลมๆหน่อยนะครับใบออกกลมเนาะมณีเมืองนนท์450จากกระถาง6นิ้วต้นนี้ มณีเมืองนนท์ด่างสวยครับพี่ใบใหม่ล่าสุด ออกด่างเขียวเลมอนเลย450กระถาง6นิ้วสวยๆนี่ฟอร์มพอดิบพอดีครับพี่ไม่พุ่งไม่โย่งจ้ะฟอร์มพอดิบพอดีฟอร์มสวยๆมณีเมืองนนท์ไม้สวยน่าเก็บอีกต้นจ้า ถัดมาทางด้านฝั่งนี้ครับพี่เป็น เพชรบ้านปทุมต้นนี้เพชรบ้านปทุมป้ายสวยรอดใหม่มาแล้วจ้ะนี่เขียวด้านบนชมพูด้านล่างครับพี่ป้ายสวยสะใจแน่นอนต้นนี้เพชรบ้านปทุม200 บาทจากกระถาง6นิ้วครับผมใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม คือลือคือลือ <laughs> คือลือคือลือตั้งแม่กันเลยจ้ะพี่ใหญ่ๆเนาะ6นิ้วล้นเพชรบ้านปทุม200กระถาง6นิ้วส่วนต้นนี้เป็นอุสามณีกัดสีมาแล้วจ้ากัดสีสวยมาแล้วนี่อุสามณีนะพี่ ความสวยมาได้มาเยือนแล้วเนี่ยเล็กๆน้องจะเขียวๆนะครับพี่อ่ะผมให้ดูใบเบี้ยใบล่างก่อนแล้วกันนี่เล็กๆน้องจะเขียวแบบนี้เนาะแล้วก็โตมาเขาจะเริ่มกัดสีจนกัด แดงทั้งใบ กัดจนแดงทั้งใบสวยมากครับพี่ยิ่งใบใหม่ยิ่งกัดต้นนี้300 บาทจ้ะกระถาง6นิ้วอุสามณี6นิ้วยกให้ดูครับพี่สดทรงเอวด้านข้างเนาะจะได้เห็นความสูงของไม้ด้วย300 บาทกัดสีแล้วอุสามณีครับพี่อุสามณี ส่วนต้นนี้เป็นลิ้นมังกรไฟครับพี่บอนกาบแดงสวยๆลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ ต้นใหญ่ๆกาบแดงสวยครับพี่กาบแดงสวย นี่ลิ้นมังกรไฟ200 บาทจ้ากระถาง6 นิ้วลิ้นมังกรไฟแดงๆสวยๆต้นนี้ครับพี่ต้นที่1แล้วกันต้นที่1ต้นที่1ลิ้นมังกรไฟกระถาง6แล้วก็ต้นที่2ครับพี่กระถาง6เช่นกันลิ้นมังกรไฟ ลิ้นมังกรไฟ200 บาทจากกระถาง6 นิ้ว6 นิ้ว ถัดมาเป็นไม้ ไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ออกใบเซอร์เรียบร้อยแล้วต้นนี้ชื่อว่า เจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงครับพี่เจ้าเวียงพิงเป็นไม้ตระกูลด่างปลาคาร์ฟครับพี่เป็นไม้ตระกูลด่างปลาคาร์ฟโตมาสวยมากนี่ เปิดด่างๆแล้วมีใบใหม่ใบนี้ใบใหม่ด้วยเห็นไหม นี่ใบรองแล้วก็ใบใหม่เปิดมาเยอะเลยต้นนี้300 บาทจ้ะ300 บาทเจ้าเวียงพิงนะพี่ชื่อเจ้าชื่อจะออกไปทางเหนือเลยเนาะเจ้าเวียงพิงนะพี่เนาะออกทางเหนือเหนือเชียงรายเชียงใหม่อะไรทั้งนู้นไหมผมก็ไม่มั่นใจนะแต่รู้ว่าเป็นชื่อทางเหนือเจ้าคำว่าเวียงพิงเวียงพิงเนาะเจ้าเวียงพิง300 บาทกระถาง6 นิ้วต้นที่1จ้าต้นที่1ต้นที่1แล้วก็เจ้าเวียงพิง ต้นที่2ครับพี่กระถาง6เช่นกันนี่ กระถาง6เช่นกันจ้าฟอร์มนี้เลย สวยๆไม่โยงไม่เย่งครับพี่ไม่โยงไม่เย่งเพราะว่าไม้ผม วางห่างผมอยากบอกพี่ๆที่เลี้ยงบอนเนาะถามว่าทำไมถึงไม้โยง ไม้ยืดคือถ้าเราวางชิดกันครับพี่คือไม้เขาจะแย่งยืดกันหาแสงครับพี่แล้วก็ถ้าเขาอยู่ใต้ร่มคือใต้ต้นไม้ใต้พวกนี้ไม้เขาจะยืดครับพี่ต้องเลี้ยงอยู่ใต้สแลนเนาะแล้วก็เวลาวางถ้าจะให้ดีถ้ามีพื้นที่นะพูดถึงถ้ามีพื้นที่ก็ ให้วางขยับห่างนะพี่ให้วางขยับห่างกันแบบนี้เพราะว่าไม้เขาจะได้แบบว่า ไม่ยืดไม่โยงจะได้เป็นฟอร์มของเขาเองฟอร์มของเขาเอง บางต้นอ่ะไม้มันไม่ได้สูงนะพี่แต่คือวางเบียดกันเนาะแล้วเขายืดหาแสงมันก็เลยทำให้ไม้ต้นนั้นน่ะจากที่เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยกลายเป็นไม้โยงนะมันก็เลย ดูทรงไม่ค่อยสวยอันนี้ผมวางห่างกัน บางถาดวาง2ต้น3ต้นถ้าเล็กหน่อยเล็กๆหน่อยผมก็วาง4ต้นนี้ครับพี่ ต้นนี้ เจ้าเวียงพิงต้นที่2ครับพี่กระถาง6 นิ้ว300 บาท ส่วนต้นนี้ไม้แยกหน่อหนุมานประสานกายหลอดใหม่มาแล้วจ้าไม้หน่อสวยๆต้นนี้กระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6นี่ใบร่างจ้ะ หลอดใหม่หลอดใหม่ป้ายจ้ะป้ายทุกใบเนาะไม่มีหลุดเลย ไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียวหนุมานประสานกาย ไม้แรในตำนานของผม แม่50,000 หนุมานประสานกายตอนนั้นที่เล่น ช่วงที่แรงพีคจัดเนาะพี่แรงพีคจัด ผมว่าผมได้มา50,000ตอนนั้นน่ะผมว่าแรงนะมีคนได้80,000นะพี่ มีคนพี่ที่รู้จักกันเขาไปเอามา80,000ตอนนั้นน่ะ คือเอามาตั้งแม่ผ่านตอนนั้นโอ้โหราคาแรงพีคจัดเอาไปแบ่งไม้หน่อตัวนี้ครับพี่300 บาทหนุมานประสานกาย ใบใหม่ขึ้นมามุมนี้ครับพี่ปื๊ดกลางมาสวยเลย ป้ายมาด้วย หลอดใหม่ แจ่มจัด ถัดมาเป็น ซับพูนผลซับพูนผลสวยๆจ้าต้นนี้ซับพูนผลกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วซับพูนผลครับพี่ นี่ต้นนี้350บาทจ้าซับพูนผลด่างสวยๆ เปิดทองมาแล้วครับพี่สะโพกเนาะเปิดด่างทองมาเรียบร้อยแล้วสวยๆจ้ะ ด่างแดงสะโพกทองแล้วสวยๆซับปูนผล กระถาง6นิ้ว350ด่างดีด่างดีจ้ะต้นนี้ ต้นนี้อมรรัตนโกสินทร์6นิ้วเช่นกันจ้ะ6นิ้วล้นๆครับพี่6นิ้วล้นหลอดใหม่ หลอดใหม่มาแล้วอมรรัตนโกสินทร์500บาทจ้ะพี่กระถาง6นิ้ว สวยเต็มฟอร์มเต็มคาราเบลนี่ด่างดีด่างดีด่างทุกใบครับพี่ ต้นนี้เชื้อดีอนาคตไกล เลี้ยงไปสวยสดใสแน่นอนจ้ะพี่500บาทเนาะอมรรัตนโกสินทร์จ้ะต้นนี้ สวยๆแจ่มๆเลยอ่ะหมุนแล้วหมุนอีกหมุนแล้วหมุนอีกกระถาง6นิ้วขนาด6นิ้ว6นิ้ว หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ500บาท อมรรัตนโกสินทร์ ส่วนต้นนี้เป็นไม้หน่อหน้าทองสวยๆหนึ่งต้นครับพี่ชื่อว่า เศรษฐีปีชวดปีชวดปีชวดใบนี้ฮาร์ปครึ่งเลยหน้าทอง แล้วก็ใบใหม่ครับพี่ ด่างเหลืองทองปนแบบว่าออกแดงๆนะพี่ ออกด่างแดงกับทองปนกันเพราะว่าเขาเป็นพื้นใบเขียวเนาะ พื้นใบเขียวแล้วก็จะด่างแดงด่างเหลือง สลับปรับเปลี่ยนกันมาต้นนี้ให้ดูหลังใบครับพี่นี่หลังใบนี่คือชัดเจนเลยความด่างเนาะ ด่างชัดเจนจ้ะสวยต้นนี้ 1,000 บาทครับพี่ไม้แยกหน่อเศรษฐีปีชวด เปิดหน้าทองอารามแท้แรตะลึงสวยๆมาแล้วจ้ะ เศรษฐีปีชวดต้นนี้เลยต้นนี้เลย ต้นใบใหม่เหลืองทองสวยมีไม้ใหญ่ตรงนู้นครับพี่ณเมืองนนท์ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มพร้อมหน่อเดี๋ยวพาไปชมครับพี่พาไปชมด้านนู้นกระถาง8นิ้วด้วยกระถาง8กระถาง8กระถาง8นิ้วแน่เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นจ้ะ มาครับพามาดูด้านนี้กันใกล้ๆชัดๆนะพี่ณเมืองนนท์กระถาง8นิ้วไซส์แม่พันธุ์ใหญ่บิ๊กบึ้มฝ่ามือพี่ดูฝ่ามือผมเอามือสอดนี่ ใบนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วพี่ตอนนี้ใบเท่าใบ ใบเท่าหน้าผมแล้วตอนนี้ <laughs> ใบเท่าหน้าผมแล้วใหญ่จริงใหญ่จริงครับพี่นี่ใบล่าสุดเลยใบนี้ล่าสุดต้นแม่ เหลืองทองกระดูกม่วงสวยจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นใบหน่อเขาหน่อเขานะพี่ต้นหน่อนะต้นหน่อเป็นไง กลัวน้อยหน้าต้นแม่ครับพี่นี่ใบต้นแม่เนาะใบต้นแม่อันนี้ใบต้นหน่อสวยๆกระถาง8ผมยกให้ดูอึ๊บโอ้โห กระถาง8พร้อมหน่อหนึ่งหน่อครับพี่น้ำเมืองนนท์ ตอนนี้หน้าออกชมพูแบบออกไปทางอมม่วงเลยนะพี่เนาะอมม่วงแล้วก็ด่างเหลืองทองเลยใบใหม่ครับพี่ 1,000 บาทกระถาง8นิ้วขออนุญาตใช้คำว่าโคตรใหญ่โคตรใหญ่ไซส์ไม่พออันนี้ฟอร์มเต็มครับพี่ฟอร์มเต็มเนาะกระถาง8นิ้วอย่างใหญ่อย่างบึ้ม หน้าสวยด้วยครับพี่เนี่ย หน้านี้มันจะออกไปทางอมม่วงแล้วพี่ด่างม่วงๆแล้วตอนนี้เป็นน้ำมังนนหน้าแผงนะครับพี่แผงเนาะ แผงพื้นไม้เขียว นี่ ออกม่วงแล้วก็ออกเหลืองทองสลับกัน แล้วก็อันพี่ผมให้ดูนี่หลอดใหม่หลอดใหม่ของต้นแม่เขา หลอดเบลเลอร์เทอร์ออกมาเลยพี่ <laughs> หลอดใหญ่มาก 1,000 คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อต้นนี้กระถาง8นิ้ว ส่งไปพร้อมกระถาง8เลยใหญ่ๆเลยพี่ถ้าไปถึงแล้วพี่ไม่พอใจกระถางพี่ up ได้ up ลงใหญ่กว่านี้ได้มีโอ่งดินโอ่งมังกรอะไรก็ว่ากันไปครับพี่ กระถาง8นิ้ว 1,000 บาทหน้าเมืองนนท์ต้นนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง แต่ผมว่าถ้ายังอยู่นะ <laughs> ผมว่าผมจะได้ใกล้แยกหน่อผ่าเนี่ยตอนเนี้ย ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากใหญ่สวยอ่ะถัดมาด้านนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวย ต้นนี้มีหลากหน้ามากเล็กๆเขาจะด่าง ขาวเนาะพี่ขาวออกชมพูเนาะ ขาวออกชมพูแบบนี้ ชมพูแบบออกม่วงๆหน่อยเนาะแล้วก็ โตมาครับพี่เป็นด่างเหลือง ด่างเหลืองแล้วก็หลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างเหลืองครับพี่หลากหลายหน้าเป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยแล้วกันลูกไม้ผ่า350จ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวย หน้าชมพูขาวชมพูเหลืองทอง สวยครบจบในต้นเดียวนะสำหรับใครที่ไม่สนใจเรื่องชื่อนะครับอยากเลี้ยงหน้าไม้สวยๆก็เป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้ละกัน350จ้ะ ต้นนี้ก็หน่อยต้นนี้ก็หน่อย ลูกไม้เช่นกันครับพี่เป็นอันนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อใครชอบสายดำดำ dark dark นะพี่ดำ dark เป็นลูกไม้ผ่าใบหอกมีแข้งด้วยประเด็นคือน้องมีแข้งเลยจ้ะใบหอกไม่พอครับพี่ใบหอกว่าทำยากแล้วมีแข้งด้วยตัวนี้แยกหน่อมา สวยๆหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่มาแล้วให้ดู นี่ดูใบกันชัดนะพี่สายดำ dark นะ สายดำ dark จะออกไปแนวกลุ่มพวกพญาขอมอะไรพวกนี้พี่แบบไปแบบดำๆอย่างนู้นเลยเนาะ อันนี้เป็นไม้หน่อ แบ่งต้นนี้250จ้ะพี่250ไม้หน่อลูกไม้ใบหอกมีแข้ง สายดำ dark สวยๆครับพี่สายดำ dark สายดำ dark 250จ้ะงามๆเลย ต้นนี้จ้ะพี่กบิลพัทเนาะกบิลพัทไม้ใหม่เม็ดชมพูสวยๆด่างชมพูงามๆใบใหม่เปิดเหลืองฮาร์ปครึ่งจ้ะน้องชื่อว่ากบิลพัทอาจจะไม่คุ้นหูนะพี่แต่จดชื่อกับทางสมาคมเรียบร้อยเนาะน้องชื่อว่ากบิลพัทกบิลพัทเฮ้ไม้ใหม่ สวยๆหน้าเก็บอีกต้นหนึ่งไม้ใหม่ไม้แรกกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้วด้านข้างครับผมใบใหม่ฮาร์ปครึ่งด่างเหลืองฮาร์ปครึ่ง350ครับผมกบิลพัท ไม้ใหม่ที่อาจจะไม่คุ้นหู เพราะว่าใหม่จริงๆ ใหม่จริงๆกบิลพัทครับพี่รูปงามนามเพาะแล้ว350กระถาง6นิ้วจ้ะใบล่าสุดใบนี้เลย ด่างเหลืองฮาบครึ่งแจ่มแจ่มอ่ะด่างเหลืองแจ่มแจ่ม ด้านในเป็นลูกไม้ผ่าครับพี่ลูกไม้ผ่าเนาะใบกลม ชมพูใบกลมชมพูตอนโตจะออกมีหน้าส้มทองนะพี่จะเปิดร่างส้มทองแล้วหน้าส้มทอง ก่อนหน้านี้มีวางอยู่ด้วยกันไปแล้วจ้ะเหลือต้นนี้เพราะว่าหน้าส้มทองยังไม่มาเดี๋ยวน้องก็มาจ้ะพี่เพราะว่า เปิดหน้าชมพูมางามแบบนี้แล้วลูกไม้ผ่าใบกลม300 บาทจ้ากระถาง6นิ้วเนาะ ต้นสุดท้ายท้ายสุดครับพี่เดี๋ยวเปิดส้มทองมาสวยเลยลูกไม้ผ่าใบกลม ชมพูส้มทอง300 บาท สวยๆจ้ะ ส่วนต้นนี้เพชรบ้านปทุมจ้ะพี่เพชรบ้านปทุมเนาะกระถาง6นิ้วขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมต้นที่2แล้วกันใส่ number ไว้ให้เรียบร้อยจ้ะ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาอาจจะยังงงอยู่เนาะใส่ number คืออะไรผมเป็นคนขายไม้ครับพี่คือขายไม้ต้นต่อต้น คือถ้าผมใส่ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3คือพี่ๆสามารถเลือกได้จ้ะก็คือ โทรมาแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาต้นไหนในคลิปเนาะสมมติว่าต้นที่2อ่ะผมก็จะจัดการให้พี่เอาต้นที่2ส่งไปให้ตามหน้าปกตามในคลิปเป๊ะๆแต่ถ้าต้นที่2ไปแล้วผมจะบอกไปแล้วเนาะจะไม่มีการถ่ายรูปรวมถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมูเฮ้ยถ่ายรูปหมูแล้วก็ส่งแบบว่าหยิบไปให้พี่ๆแล้วหรือว่าต้นไหนที่ไปแล้วผมก็จะบอกว่าไปแล้วจะไม่บอกว่าเอ้ยไปแล้วแต่มีอยู่แต่เอาต้นอื่นไปให้อย่างนี้ไม่ใช่อะพี่ผมขายไม้ต้นต่อต้นเนาะได้ของสวยของแท้ตรงปกแน่นอนจ้ะต้นนี้เพชรบ้านปทุม200 บาทจากกระถาง6นิ้วต้นที่2ครับพี่ด้านข้างจ้ะ นี่ป้ายเด็กป้ายสวยป้ายแจ่มเพชรบ้านปทุมต้นที่2 206 นิ้วงามๆจ้า ถัดมาด้านนี้มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมหน้าปกติหน้า original ครับพี่หน้าสวยๆกระถาง6นิ้วอุ้มลง8ได้สบายสบาย หน้าสวยใบนี้ใบใหม่เปิดหน้าทองแล้วครับพี่ เปิดหน้าทองต้นใหญ่มณีล้อมเพชร ดั้งเดิม original นี่ดังใบรอง half ครึ่งเลย ใบรองด่าง half ครึ่งอันนี้ฟอร์มเต็มครับพี่ด้านข้างจ้ะ 1,000 บาท มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมสวยๆครับพี่ทำยากจัดมณีกับน้ำมนนนี่เป็นไม้อะไรที่ผมต้องเอ่ยปากบอกว่าทำยากทำด่างนะพี่ทำด่างเสถียรเนี่ยเพราะว่าถ้าน้องถ้าไม่ด่างก็ไม่ด่างเลยก็เผือกไปเลยอะไรประมาณนี้ครับพี่มณีกับณเมืองนนท์เนาะแบ่งตัวนี้จะพี่ 1,000 บาท สวยๆณเมืองนนท์กระถาง6นิ้วดั้งเดิม original ชมพู half ครึ่งเปิดหน้าทองมาแล้วสวยๆใบใหม่ล่าสุดจากต้นนี้ บอนกาบชมพูครับต้นนี้บอนกาบชมพูสวยๆกราบชมพูนี่ลิ้นรัวกันไปเลยไปงานหนึ่งช็อตครับพี่กาบชมพูกาบชมพูสวยๆครับพี่นี่ชื่อว่าเทพบรรพตกระถาง6นิ้วน้องชื่อว่าเทพบรรพตนะครับกาบชมพูสวยๆด้านข้างจ้ะพี่เทพบรรพตจัดไปไซส์ใหญ่เบิ่มๆแบบนี้กระถาง6นิ้ว200 บาทจ้ะเทพบรรพต สวยๆ นี่ หน้าแบบนี้ต้นใหญ่ขนาดนี้ครับพี่200เท่านั้นเทพบรรพตเทพบรรพต สวยๆจ้ะสวยๆเลย ปื๊ดโยกมาทางด้านนี้ครับพี่เจอเพชรจอมทองนี่หน้าชมพูสวยหวานต้นนี้เป็นไม้หน่อด้วยนะต้นนี้เป็นไม้หน่อด้วยนี่ เพชรจอมทองไม้แยกหน่อกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่300 บาท300 บาทเพชรจอมทองหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบ นี่ ด่างเปอะเขียวกระจายกระจายแจ่มครับพี่ใบล่าสุดใบนี้เลยเพชรจอมทอง ไม้แยกหน่อ ด่างสวยโตไวชมพูแบบนี้ครับพี่นี่กระถาง 5.5 นะครับด้านข้างเนาะ เพชรจอมทองไม้หน่อ 5.5 สวยๆ 300 ราคาดีๆ แล้วก็มีฉัตรทินกรครับพี่ต้นนี้ ใบกลม ฟอร์มพุ่มใบดก ไม้ครูปอไม้อาจารย์ปอคนทำเมืองเกาะเกร็ดครับพี่นี่โด่งดังแน่นอนต้นนี้ฉัตรทินกรครับพี่ เปิดหน้าเข้มๆมาแล้ว300 บาทครับพี่ ใบไม่รู้จะดกไปไหนนะต้นนี้ <laughs> กระถาง5.5 นิ้ว 5.5 นิ้ว ใบดกมากมองไม่เห็นกระถางแล้วพี่เนี่ยเห็นไหมไม้ชอบแสงไม้ชอบแดดเลี้ยงอาแดดได้เลยสบายสบายครับพี่ต้นนี้ยิ่งแดดมาดิยิ่งแดดมาเลย ไม่กลัวครับพี่ยิ่งแดดยิ่งสวยฉัตรทินกร300 บาทครับพี่สวยๆเข้มๆเลยจ้ะต้นนี้ สนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางเนาะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง2 4บารมีบอล0649310997ฝากไว้ด้วยดื้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า